จอนี้เดิน สวัสดีครับ พบกับรายการคณิตง่ายๆ by ครูวัฒน์นะครับ ก็คลิปนี้เป็น EP ที่ 1 เลยนะครับเพิ่งจะ ลองทำดูนะครับเผื่อ มันโอเคเนาะแต่ยังไงก็ มันจะโอเคมากขึ้นถ้าทุกคนช่วยกัน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเควันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องวงกลม 1 หน่วย ที่นักเรียนหลายๆคนเคยมาพูด ด้วยกับครูวัดเองนะครับบอกว่าโอ้โหมันเยอะมากจำไม่ได้ ทั้งวงเลยนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดจำไม่ได้ครูวัดมีวิธีการจำยังไงหรือว่ามีเทคนิคที่จะ หาค่าของมันยังไงนะครับอ่ะเราไปดูที่วงกลม1หน่วยกันก่อนว่าลักษณะของมันเป็นยังไงตามภาพที่ ครูเอาขึ้นให้ดูด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะ เห็นไหมครับ วงกลม1หน่วยของเราเป็นยังไง นะครับโอ้โห จากที่ดูนี่คือมันเป็นไงฮะเยอะไปหมดเลย แต่พอสังเกตดีๆแล้วนะครับตัวเลขมันก็ไม่แทบไม่ต่างกันมากสลับกันเล็กน้อยนะครับต่างกันที่ค่าบวกค่าลบ นะครับขึ้นอยู่กับจตุภาคที่มันอยู่ มุมไหนอยู่จตุภาคไหนค่าของมันก็จะเป็นตามจตุภาคนั้นนะครับเรามาดู จตุภาคกันก่อนจตุภาคคืออะไรนะครับในวงกลม1หน่วยมันจะแบ่งออกเป็น4จตุภาคนะครับดูตามเลยนะครับ จตุภาคที่1นะครับอยู่ตรงนี้นี่ที่ครูกำลังเขียนตรงนี้จตุภาคที่2ตรงนี้ครับ จตุภาคที่3ครับตามลำดับเลยครับปึ๊บ จตุภาคที่4ครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ คราวนี้ ค่าของ x กับ y นะครับเวลาเราอ่านเราจะอ่านเป็นคู่อันดับ x y นะครับ x ตัวหน้าก็คือฟังก์ชัน cos นะครับตัวหลังก็คือ sin นะครับพูดกันง่ายๆเลยบ้านๆไม่ต้องไปยึดติดกับคำว่าคณิตศาสตร์มากเกินไปนะครับหลักวิชาการไม่ต้องเยอะเราเอาน้อยๆเอาที่เข้าใจตัวหน้า cos ตัวหลัง sin พูดกันง่ายๆแบบนี้ คราวนี้ ค่าของมันนะครับในจตุภาคที่1นะครับค่า x เป็นบวก ค่า y ก็เป็นบวกครับนี่ ฉะนั้นสังเกตดูค่าต่างๆที่เกิดขึ้นใน จตุภาคนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นบวกทั้งหมดเลย จะเป็นบวกทั้งหมดเลย จตุภาคที่2นะครับ x มาฝั่งนี้กลายเป็นลบครับแต่ y ของเรายังคงเป็นบวกเพราะนั้นตัวหน้าของจตุภาคที่2ก็จะเป็นลบทั้งหมด ตัวหลังก็คือ sin ก็จะเป็นบวกทั้งหมด นะครับดูตามได้เลยนะครับ จากนั้นจตุภาคที่3นะครับ x นะครับอยู่ฝั่งเดิมก็ยังเป็นลบอยู่ ส่วน y ลงมาข้างล่างเป็นลบนะครับ เพราะนั้นจตุภาคที่3จะเป็นลบทั้งหมดเลย ทั้ง cos ทั้ง sin ดูค่าตามเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะติดลบกันทั้งหมดเลย นะครับ จากนั้นจตุภาคที่4ครับ x ของเราเป็นไร x เป็นบวกครับ แต่ y ของเราเป็นลบ เพราะนั้น จตุภาคที่4ของเราค่า cos จะได้เป็นค่าบวกค่า sin จะได้เป็นค่าลบนะครับ มันก็จะตามนี้เลย เนี่ยคราวนี้สิ่งที่เราจะต้อง ทำหรือต้องหามันไม่ได้ยากเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหาทั้งหมด ให้เรารู้หลักไว้ก่อนว่าหลักเราต้องหาอะไร แล้วตัวต่อไปมันจะตามมาเรื่อยๆวันนี้ครูก็เลยจะมาบอกเทคนิคตรงนี้ครับ เราจะมาสนใจที่มุมนี้กัน หลักๆเลยนะ 0 30 45 60 และ 90 ครับ นักเรียนจะต้อง ทำให้ได้ พอยึด 4-5 ตัวนี้ได้แล้ว ตัวอื่นมันจะตามมาเรื่อยๆ นะครับ มันจะตามมายังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เทคนิคนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับเทคนิคนี้ เดี๋ยวครูจะจัดการให้ดูว่ามันง่ายมาก ง่ายขนาดไหนนะครับ นี่ปึ๊บ มีอะไรเกิดขึ้นเลย มือของเราครับ การหาไซน์คอสพวกนี้อยู่ในมือของเราหาได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตามรูปภาพที่ครูขึ้นให้ดูนะครับ จากซ้ายไปขวา ใครถนัดซ้ายก็เอามือซ้ายขึ้นมา ใครถนัดขวาก็เอามือขวาขึ้นมา เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ไม่ว่ากัน เริ่มจาก0องศานะครับ นิ้วแรกฝั่งซ้ายมือ ตามด้วย 30 45 60 แล้วก็ 90 ครับ ส่วนตรงกลางครูเขียนอะไรไว้เอ่ย ตรงกลางครูเขียนอะไรไว้ครับ นี่สังเกตดูดีๆครับ รากที่ 2 ของ x ส่วนด้วย 2 หรือพูดกันง่ายก็คือ root x ส่วน 2 โอเคนะ square root x ส่วน 2 นะครับ ตรงนี้คือจะเป็นผลลัพธ์ ที่เราหาออกมานะครับ จะนำไปใช้เป็นผลลัพธ์นะ แล้วก็ดูตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือของเราครูเขียนว่า sin เซตา หมายความว่าถ้าเราต้องการค่า sin ให้เราดูฝั่งซ้ายมือของเราครับ ดูฝั่งซ้ายมือของเรา ถ้าเราต้องการค่า cos ให้ดูฝั่งขวามือของเราครับ แค่นั้นเอง ง่ายมาก เดี๋ยวจะลองหาให้ดูสักอันหนึ่งจากนิ้วมือนี่แหละ โอเค คราวนี้จากรูปภาพมาสนใจที่มือครูดีกว่า ครูแอบเขียนไว้แล้ว นี่ ปึ๊บตามนั้นเลยตามรูปภาพที่ครูเขียนเลยนะครับ ฮะซ้ายมือสุดก็จะเป็น0องศานะครับ30 45 60 90 ตามลำดับอันนี้ไซน์เซตาก็คือจากซ้ายมือ cos เซตาจากขวามือผลลัพธ์ของมันอยู่ตรงนี้ครับ root x ส่วน2โอเคคราวนี้เราหายังไงเวลาจะหาโอเคสมมติครูต้องการมุม60องศา จะหาอะไรก่อนล่ะ พับลงไปเลยอะไรก็ช่างพับมุม60ลงไปฟึบ แบ่งออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับ ไซน์60องศามีค่าเท่าไหร่นับจำนวนนิ้วครับ1 2 3มีอยู่3นิ้วเอาเลข3ไปแทนลงในตัว x ครับ ปั๊บก็จะได้ root 3ส่วน2ได้แล้วครับไซน์60เท่ากับ root 3ส่วน2ง่ายมากครับ แล้ว cos 60เท่ากับเท่าไหร่ครับฝั่งขวามือมีกี่นิ้วนิ้วเดียวเอา1ไปแทนใน x ครับได้ root 1ส่วน2 root 1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ1นะครับเพราะนั้น cos 60ของเราก็คือ1ส่วน2นั่นเองครับเห็นไหมครับง่ายมากเลย เอามุมอื่นบ้างมุม45องศา เราก็พับนิ้ว45องศาลงไปฟึบแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาชัดเจนมากนะครับโอเคไซน์45องศาเท่ากับอะไร ไซน์ด้านซ้ายมีกี่นิ้ว2นิ้วเอา2มาแทนลงใน x ได้ root 2ส่วน2เรียบร้อยครับ cos 45องศาเท่ากับเท่าไหร่ cos ฝั่งขวามี2นิ้วเอามาแทนครับ2แทน x ลงไปได้ root 2ส่วน2ตอบครับ เนี่ยครับง่ายมากเลยครับ เอามุม90โอเคมุม90อ่ะ90อยู่ตรงนี้พับลงไปปุ๊บ ฝั่งซ้ายมีอยู่4ฝั่งขวามีไหมไม่มีนะครับเพราะนั้น ไซน์ของเราไซน์ก็มีอยู่4นิ้วเอา4แทนลงไปใน x ก็จะได้ root 4ส่วน2 root 4ถอด root ออกมาได้2 2ตัด2เหลือ1เพราะฉะนั้น ไซน์90เท่ากับ1นะคิดตามไม่ทันนะครับคิดตามไม่ทันต่อไป cos ได้อะไรไม่มีนิ้วเติมเลข0เข้าไป ก็ได้0ส่วน2ตอบ0เห็นไหมครับ cos 90เท่ากับ0ไซน์90เท่ากับ1อยู่ในนิ้วมือเราหมดเลย ตามนี้ คราวนี้ที่ครูบอกว่าอ้าวถ้ารู้ใน5มุมนี้แล้วมันจะไปต่อยอดจากมุมอื่นๆได้อย่างไร เรามาดูกันครับเดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูว่าทำยังไงนะครับทำไมรู้5ตัวนี้แล้วมันจะได้ไปทั้งหมดเลย ตามนี้นะฮะ อันดับแรกเราสร้างพิกัดฉากของเราขึ้นมาก่อนก็คือแกน x กับแกน y นั่นเองนะครับสร้างขึ้นมาเลย นะง่ายๆทำง่ายๆพอให้เข้าใจก็พอเนาะ คงไม่สวยมากนะครับ นี่แกน x ของเรามันก็จะเริ่มจาก0องศา นะครับ90ฝั่งนี้180อันนี้ 270นะ ประมาณนี้ก่อนนะครับหลักๆของเราคือตรงนี้ อ่ะสมมุติ เราอยากทำมุมไหนก่อนเอา30เลยง่ายสุดเนาะ30องศาขีดขึ้นมาก่อนเลยครับนักเรียนครับฟึบ30องศาเขียนไว้ก่อนเลยจำได้ไหม เวลาเขียนคู่อันดับที่วงกลม1หน่วยจะเขียนคอสขึ้นก่อนถูกต้องไหมครับอ่ะ30ปึ๊บคอสเท่าไหร่3ก็จะเป็นรูท3ส่วน2อ่ะเขียนไว้ นะครับ รูท3ส่วน2นะครับไซน์30 1ก็เป็น1ส่วน2นะครับ ก็เขียนไว้ก่อนฟึบเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะรู้มุมอื่นได้ยังไงแค่30องศา เนื่องจากจาก0มันบวกขึ้นไปอีก30แล้วมันได้มุมนี้มันได้ค่านี้ออกมา ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันครับนักเรียนครับ ฝั่งตรงข้ามของ0ก็คือ180 180ทำอะไรครับบวกลบออกเลยครับนักเรียนครับ บวก8บวก30 180บวก30ได้เท่าไหร่ครับ ฟ้าบออกมาเป็น210ถ้า180ลบ30ล่ะ ฟ้าบ150ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นทั้งข้างบนข้างล่างมันจะเป็น30หมดเลย นะครับ30หมดเลย โอเคเพราะนั้นมุมพวกนี้เท่ากันแน่นอน จะต่างกันที่ค่าบวกกับค่าลบตามจตุภาคที่มันตก นะครับตามจตุภาคที่มันตกแล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้จาก0ก็ถ้าวนครบ1รอบก็คือ360 360ลบออก30ปั๊บ กลายเป็นเท่าไหร่330องศาโอเค4มุมนี้ เราเขียนค่าพวกนี้ลงไปได้เลยนะ แล้วเราไปใส่บวกลบที่หลังหรือจะดูเลยก็ได้150 150อยู่ในจตุภาคที่2 x เป็นลบเพราะนั้น cos ก็ต้องเป็นลบด้วย x เป็นลบก็จะกลายเป็นอะไรครับ ลบรูท3ส่วน2 y เป็นบวกก็คือ1ส่วน2เสร็จแล้ว เห็นไหม ต่อไป210อยู่ในจตุภาคที่3เป็นลบทั้งคู่ก็เขียนเลยครับ ลบรูท3ส่วน2กับลบรูท1ส่วน2เห็นไหมครับ ได้ครบทุกมุมเลย ทั้งที่เรารู้แค่30องศา ค่าไซน์ค่าคอสของ30องศาคราวนี้มันลามไปหมดเลย ในมุมที่มันอยู่ในตำแหน่ง เท่าๆกันแบบนี้นะครับอ่ะถ้ามาฝั่งนี้ล่ะในจตุภาคที่4มุม330จตุภาคที่4 x เป็นบวก y เป็นลบเพราะนั้น x เป็นบวกก็จะได้อะไรครับ รูท3ส่วน2 y ก็คือลบ1ส่วน2แบบนี้ เสร็จแล้วครับเห็นไหม รู้แค่30แต่เราสามารถไปตอบอะไรได้ด้วย150 210แล้วก็330ทุกมุมทำเหมือนกันครับ ทุกมุมทำเหมือนกัน ถ้าเราต้องการ 45 ใช่ไหมครับ มุม 45 เราก็วัดไปปุ๊บ จาก 0 ไป 45 ก็คือ 45 ฝั่งตรงข้าม 180 ก็บวกลบ 45 เหมือนกัน ทำเหมือนกันกับ 30 องศาเมื่อกี้เลยครับ ก็จะได้คำตอบเหมือนกัน แล้วก็จะเต็มวงกลมตามที่เราต้องการพอดี นะครับ หากยังสงสัยไม่เข้าใจยังไง สามารถคอมเมนต์มาถาม หรือว่า inbox เข้ามาใน Facebook ครูก็ได้นะครับ Facebook ครูก็ชื่อทวีวัฒน์ฤทธิ์ชัยนามเลยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะนำไปฝึกใช้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคง่ายๆที่จะช่วยจำ นะครับ ที่จะช่วยจำในการหาค่าไซน์คอสจากวงกลม 1 หน่วยนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม.5 หรือนักเรียนที่จบม.4 กำลังจะขึ้นม.5 ฝึกไว้เลยนะครับ ได้ใช้แน่นอน นะครับ ได้ใช้แน่นอน โอเค เรามา sample กันดูสิ ลองทำท่าตอบครูดิครูต้องการ ไซน์60ครับนิ้ว60 ลงครับปุ๊บไซน์ฝั่งซ้ายครับฟึบเหลือเท่าไหร่1 2 3 เอา 3 ไปแทนได้ root 3ส่วน2 cos 60ครับ ตอบอย่างเร็ว1ส่วน2โอเค ตอบได้ไหม ตอบทันไหม cos 30ฟึบพับนิ้ว30 ลง cos ฝั่งขวา เป็น root 3ส่วน2ง่ายๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราเอาไปฝึกกันแบบนี้ แรกๆอาจจะเขียนเต็มมือเลยนะ แต่พอเก่งแล้วไม่ต้องเขียนจำได้แล้ว นะครับ ก็จะนำไปใช้ได้เหมือนกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ติดตามอะไรให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ครูด้วยในการทำคลิปต่อๆไป สงสัยอะไรอยากรู้เทคนิคอะไร คอมเมนต์เข้ามาบอกได้แล้วคุณครูจะพยายามหาเทคนิคหรือว่าหาอะไรดีๆ มาแนะนำเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ ตามคอนเซปต์รายการเลยนะครับ คณิตง่ายๆ by ครูวัฒน์นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม